สวัสดีเจ้า มือนี่
หรือไผร้านไผคือมามึนแท้
เฮาจะมา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง VitaMinny และตอนนี้ก็อยู่กับรายการ วิตามิน และตอนนี้เรามาใช้สวัสดิการของมหาวิทยาลัยนะคะ นั่นก็คือรถไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่ารถ อี วี กันค่ะ และวันนี้เราจะไปเสริมไทยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลิกเรียนเร็วขณะนี้เวลา
เขากดมาเลย ลิงก์อ่ะ
เก้าโมงห้าสิบเก้าโมงห้าสิบสองเราเรียนเสร็จไวกว่าที่คิดเพราะว่า เอ้ย มันเรียนแค่สองชั่วโมงเองนะ ปกติต้องเรียนถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง แต่วันนี้อาจารย์มีประชุมก็เลยเลิกเร็วหน่อย และแล้วก็เรียนอีกห้าโมงเย็นค่ะทุกคน
มีเรียนตอนกี่โมง
มีเรียนตอนห้าโมงเย็นนะคะ เป็นเรียนชดเชย ห้าโมงถึงสองทุ่ม แล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ก็มีเรียนอีก โอ้โหชีวิต มีแต่เรียนชดเชย นี่นะคะ จะถ่ายบรรยากาศรถ อี วี ให้ดู ในช่วงเช้าก็ไม่มีใครขึ้นหรอกค่ะ มีแต่เรา นี่ ที่นั่งก็มากมาย มีเพลงให้ด้วย มีไอ้นี่ด้วยนะคะ มีสายชาร์จ มีที่ชาร์จแบต ไอ้นี่ อันนี้เป็นของ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ นี่นะคะ มีทุกโต๊ะเลยนะคะ มีทุกเก้าอี้เลยนะคะ แล้วมีอะไรอีก มีผ้า มีแชร์
คือรถรถอีวีมากี่ปีแล้วทุกคน
มีลำโพงค่ะ และอันนี้มีลำโพง อันนี้คือแอร์นะคะ แอร์มันจะเทลงมา และแคร์ก็จะหนาว แล้วก็รถอันนี้ไปรอบมอใหม่ แล้วก็ไปที่มอเก่าด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันว่าเราจะไปลงที่ใด สวีสวีดัต อันนี้ก็จะเป็นมุมเดินๆที่เคยเห็นอยู่ในคลิปนี้แล้ว เพราะว่าเราจะไปเสริมทุย
เราจะไปร้องคาราโอเกะกันค่ะทุกคน
นี่นะคะ เส้นทางนี้ที่เราเดินทางไกลกันค่ะทุกคน ทุกคนจำได้ไหมคลิปเดินทางไกลไปเสริมไทย
รอบนี้จะได้เดินจริงๆละ
รอบนี้อาจจะได้เดินทางไกลจริงๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถ
ลมแรงมากเลย
สวัสดี ตอนนี้ข่อยกำลังจะย่างไปเสริมไทย
วันนี้มาพูดภาษาบุรีรัมย์
ใช่ วันนี้จะพูดภาษาบุรีรัมย์
แล้วแล้ว วันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้จะมาพูดภาษาบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เออ
เพราะว่าจะให้เตยเนี่ย <laughs> เข้าใจ
เต ย
จะให้เตยเนี่ย จะให้เตยอ่ะเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจด้วย
เออ
ว่าเราเนี่ยก็พูดภาษาบุรีรัมย์ได้เหมือนกัน
เจ้าของภาษาไม่เข้าใจ ได้เหมือนกัน
เป็นไง
เราต้องจอดไฟแดงไหม
โอ๊ยปวดแขน
จอดก็ดีนะเขาเริ่มกดอ่ะ
ขออนุญาตถามค่ะ เวลาเดินอย่างเงี้ย พอเจอไฟแดงเราต้องหยอดไหม โอ๊ยปวดแขนจริงๆนะ จะมาก็ไม่บอก จะได้เอาไม้นี่มาด้วย
เคารพลูกเสือ
ลูกเสือสามัญ
กองไฟโอเคข้าม
ข้ามได้นะคะ
ทำได้
นี่อันนี้คณะศึกษาศาสตร์นะคะ ใครอยากมาเรียน
ศึกษาเขาเรียนกันที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เออเหงาเหงา
เรียนเงาเงาโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ
พูด
แต่ว่าเขาก็ได้ไปเรียนไอ้นี่ อาร์ อี จี อ่ะ
จี
เออ เออ จี อี ที่คณะเราอยู่ เออ ที่มอใหม่อยู่ดี โอ้ยทุกคนเจอกันตอน
ตอนมีเหตุการณ์
ตอน ตอนถึงเสริมไทยแล้วกัน ปวดแขน ตอนนี้เราถึง ตอนนี้เราถึง ตอนนี้เราก็ถึงเสริมไทยแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้เราก็ถึงเสริมไทยแล้วนะจ้า
หนูจ้าอะไรเล่าไงนะจ้า
<laughs> ต่อไป
ต่อไปเออ
เราจะไป
เราจะไป
เราจะไป เอ่อ ไปคาราโอเกะเลย
ลองคาราโอเกะ
ไม่ลองหรอก <laughs> ไปเลยเนี่ย ไปตอนเนี่ย
คาราโอเกะพูดดิคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
เออคาราโอเกะ
เด็กน้อยมองหน้า นั่นแหละข้างหน้า
มองคือกลัวอะไร
ไป แล้วเจอกันใน
เจอกันเจอกัน
คาราโอเกะ You remember me, you give me life, and that's why night after night I'll be fucking you right. Monday to Saturday, Saturday, Friday, Saturday, Sunday. Monday to Saturday, Saturday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second, in the night after night, I'll be fucking you right seven days a week. โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย สั่งนะสั่งแฟนค่ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านนาพี่นะ เยี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาซื้อของขวัญวันเกิดให้ฟิล์มนะคะ เราแอบมากันสองคนค่ะ ฟ้าก็ไม่รู้เตยก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราได้แต่ก็นี่ค่ะ เราจะซื้ออันนี้ให้ฟิล์ม เราเลือกนานมากและสิ่งที่ได้คือสีนี้
สีม่วงแต่ไม่รู้ว่าฟิล์มชอบไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าฟิล์มชอบไม่ชอบแต่เราชอบ
แต่เราชอบ
ไปจ่ายตังค์กันค่ะ let's go อู้พรุ่งนี้วันเกิดฟิล์มนะ สวัสดีเจ้า
ไหนวะแฟนโตเตยสยาม
ตอนนี้เราก็ออกจากเสริมไทยคอมเพล็กซ์เรคคอร์ดแอคชั่นแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเดินกลับอีกแล้วทุกคน ซอยข่อยแน่ เสียเงินสิบบาทกับนั่งฟรีเนี่ยมันทรมานต่างกันนะ สิบบาทเนี่ยไม่แค่นั่งรอให้รถมารับ แต่ว่าฟรีเนี่ยเราต้องเดินไปหารถ
แต่ว่าฟรีนั่งแอร์นะ
แต่เราต้องเดินไปกลับไปหารถไง
เราข้ามไปฝั่งนู้นไหม
นี่แหละนะ ชีวิตก่อนจะดัง <laughs> ก่อนจะดังก็ถือกล้องยังไงก็ได้
แล้วมันพูดมาถือกล้อง
ปวดแขน
บอก
เออไอ้ยังไงอะไรตัว
ยังไม่ดังเนาะเออไปแคร์ทำไม
เออ พอดังแล้วเดี๋ยวก็มีคนถือกล้องเดินตามเดินนำหรอก ย่างได้ข่อยสีดัง ต้องไปบายสุดวัดจากวัด ไปหากราบพระบ่เรา ไปบนว่า ขอให้ลูกช้าง <laughs> มีชื่อเสียงหนึ่งล้าน subscribe ไม่
หัวซองบักถั่ว
พูดอยู่อย่าเพิ่ง
ไม่สวย
ขอให้ลูกช้างมียอดถึงหนึ่งล้าน
ได้
subscribe จะตั้งหมอลำมาให้ดูว่างสิ
ไว้ถ้ามันดังอีหลีเฮ็ดบ่ได้อะเด้อ
อ้าวถึงหนึ่งล้านก็จะมีเงินอยู่ดอกตัว
แบบคืออย่างว่าเดี๋ยวนี้ มารับนะสองสามแสนถึงแล้ว
ไป <laughs> ไอ้นี่ไปคำสนดปะ
เขาขอขอ
ไปไหมล่ะ
ฮะ
เพราะว่าเขาจะชวนไปอยู่นะถ้าเรากลับบ้าน
ขอขอขอที่เราเนี่ยอันนี้ขอทีเดียวล้านหนึ่งเลย
แต่คนหลายเด้
ไม่ใช่ที่ อุดร
มินกินไหมเนี่ย
เหรอ เนี่ยแค่มาไหมไปด้วยกันไหมแค่
กิน
วันไหน ตอนปิดเทอมปิดเทอมวันไหนล่ะ
เอาเผื่อเขาทำงานไง
อ๋อพูดภาษาโคราชไม่ใช่เหรอ
ไม่ทุกคนคอยปวดแขนไม่ต้องบอกดอกเนาะแล้วเจอกันตอนขึ้นรถ
เขาเห็นถึงแบบมันตัดกับไอ้นั่นเลยอะเนี่ยเส้นเส้นตรงแบบ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงคณะเรียบร้อย
โอ้ยเชี่ยโคตรเยี่ยนอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายบนรถเพราะคนหลาย อายคน
อ๋อถ่ายคลิป
อายคนเป็นอยู่บ่อายเป็นสิคะก็คนเหมือนกันเนาะ
แกเนาะ
<laughs> แล้วพรุ่งนี้รอรอดูอีกนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์แต่มีเรียนเด้อ พรุ่งนี้วันเสาร์มีเรียนแล้วก็ present งานด้วย
เดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ตอนพีงาน
เลข ก็ตัวตัว
See you tomorrow guys.
ชีวิตชีวิตไปชีวิตนี้
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเข้าห้องเราก็เข้าห้องเรียนแล้วนะคะ
เออเนี่ยเขาจะเอาบัตรประชาชนใส่แล้วก็เอารูปทับ
ตอนนี้เรามีเซอร์อะไรเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ในโลกนี้มากทุกคนทุกคนทุกคนอยากจะเห็นไหมคะ ถ้าอยากเห็นก็ต้องได้เห็น ถ้าไม่อยากเห็นก็ต้องได้เห็นเหมือนกันค่ะ นับสามสองหนึ่งถอยหลังพร้อมกันนะคะ
ขอตัวฉีกๆนะ
แล้วทุกคนจะเห็น สามสองอย่าเพิ่งค่ะ
อี
โอเค มา
เอารูปตอนเด็ก
เรามานับสามพร้อมกันค่ะ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มนะคะ เด็กฝึกงานการตลาดค่ะ
นี่อันนี้นะคะ
และคนต่อไปนะคะ แล้วที่เราจะมารีวิวก็คือ
เคนจ้านะ
อะไร
สวัสดีค่ะคุณเลขา
สวัสดี อันนี้คือเลขานะคะ
สวัสดีค่ะนิสิต
คนต่อไปแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เด็กฝึกงานค่ะ
พี่คะ
พี่เขายิง
พี่คะ
อ๋อ ท่านประธาน ท่านประธาน
พี่คะ แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นอะไร ทุกคนคบไม่ได้คบไม่ได้วันนี้ไปไปไปก็อื่นคนก็ไปที่อื่น
ฮาย สวัสดีค่ะ
อุ้ยเอิญทำเขา
เอิญ ทุกคนโปรดรู้ไว้นะคะว่าเอิญไม่ควรคบด้วย เพราะว่าเอิญน่ะชอบสอนพวกเราเป็นสิ่งไม่ดี ดูนี่นะคะ ฟิล์มร้องไห้หลายรอบแล้ววันนี้
เตรียมการละครมาก
ไม่มีหรอก
เออนำ
ไม่ไม่ได้แตะตัวพิมพ์สักนิดเดียว
เอิญแตะอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เอิญพัก
นั่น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  แล้วเราเจอกันในศาลแน่ ฟิล์ม
เรื่องอะไรปะ
เจอกันสพบ้านเป็ด สพบ้านเป็ด
อ๋อ
แล้วเจอกันอีกวันพรุ่งนี้อีกรอบค่ะ รอบที่สองแล้ววันพรุ่งนี้ See you tomorrow
งงอ่ะ อินมิน
เอาไปลงเป็นคลิปเรียวเหรอ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราให้ของขวัญฟิล์มไปแล้วนะคะก็แล้ว
กดอะไรยัง
ให้ของขวัญฟิล์มไปแล้วนะคะ แต่ลืมถ่าย
อะไรฟ้า
เป็นไง
เราจะรอ โอเคโอเค
จะอะไรที่สุดในโลกงง
ไหนอันเดิม อันเดิมที่มีได้มาไหมวันเนี้ย
เอามา
เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลย
เอามากี่อันวันนี้ คือเพื่อนเพื่อนรักมาก เพื่อนซื้อแต่กระจกให้
เออทำไมไม่ซื้อใหญ่กว่านี้
อันนี้หลานเอาให้ อันนี้พี่บิลลี่เอาให้ อันนี้มินเอาให้
ของเขาก็ใหญ่เหมือนกัน ลองเปิดดู
ตอนแรกจะเอาแบบตั้งต้องตั้งโต๊ะ
คือสอง
เนี่ย
สามวันต่อไปจะพบกันสามวัน
เออ
ไม่ดีเหรอ
อุ้ย
อะไร จริงหรือเปล่า
กินบกอกน้ำบ่แบงไผ
บะแบงมินพร้อม
แบงค์มีสายชาร์จไหม แกมีสายชาร์จไหม
นั่งเบิ้งบ่แบงไผ
ฟ้ามีสายชาร์จไหม
แค่มีแค่มีสายชาร์จสายชาร์จ
จริงไหม งั้นงั้นขอยืมได้ไหม
ฟิล์มเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
จบ
ห้าสุดท้ายก่อนไปเธอ
วันเกิดคุณทำอะไรเป็นความดีบ้างคะวันนี้
present งาน
เย
อย่างเดีย้วอย่างแรกแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้า
วันนี้ตื่นมาใส่บาตรคนดีนะคะ
ใช่
คนดีที่ไหนคือที่นี่เองค่ะ
ไหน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 
ขอสแกนหน่อยค่ะ <laughs> ไปแล้วเข้าห้อง
โอเคครับในช่วงที่สองมีสี่กลุ่มนะ ก็จะเป็นลำดับที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะเดี๋ยวขออนุญาต สุ่มเลยละกันจะได้รู้ลำดับนะครับ
ชุมเลยค่ะ เข้ามากลุ่มเรา เข้ามากลุ่มเรา เนี่ย เหงื่อมือออก เหงื่อมือออก
กูว่ากลุ่มเราต่อไปกูว่ากลุ่มเราต่อไป
ลำดับที่เก้านะครับกลุ่มย่าหวานนะครับ ย่าหวาน
อย่า อย่านี่ก่อน
กลุ่มลำดับที่สิบ เดี๋ยวนะไม่ใช่กลุ่มลำดับที่แปดนะย่าหวานนะ ต่อไปกลุ่มลำดับที่เก้า
สักที
เย
น้องเจ็บ้เด็ดเดี่ยวนะครับ
เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้กลุ่มแล้ว
และก็สิบ
รอมานานมากค่ะรอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
กับสิบเอ็ดนะฮะ
Business Model นะคะหนึ่งลูกค้าเป้าหมาย นักศึกษาอาจารย์พนักงานบริษัทสองคุณค่าที่นำเสนอบรรยากาศที่ดีคาเฟ่มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือการทำงานค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่าย หน้าร้านคาเฟ่โซเชียลมีเดียหรือว่า Delivery ค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้า การบริการที่เป็นมิตร มีโปรแกรมสะสมแต้ม ส่วนลด มีการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ แหล่งรายได้มาจากหลักๆเลยมาจากการขายเครื่องดื่ม กาแฟ ชา น้ำผลไม้ และขนมเค้กค่ะ ทรัพยากรหลัก สถานที่และธรรมชาติ เมนูอาหารและเครื่องดื่มพนักงาน กิจกรรมหลัก การเตรียมและเสิร์ฟเครื่องดื่มขนม การโปรโมทและการตลาดค่ะแปดพันธมิตรหลักหนึ่งโรงคั่วกาแฟสองโรงงานผลิตแก้วสามแมคโครเก้าการสร้างต้นทุน ค่าพนักงาน ค่าสินค้า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต่างๆค่ะ SWOT Analysis นะคะ จุดแข็ง มีบรรยากาศที่อบอุ่นน่านั่งทำให้ลูกค้าสามารถใช้เวลานั่งพักผ่อนหรือทำงานได้อย่างสบายๆค่ะ ทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยค่ะ เมนูมีหลากหลายเมนูค่ะ บริการที่ดีพนักงานเป็นมิตรค่ะ จุดอ่อน พื้นที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็สภาพอากาศที่ตั้งร้านรับแดดเต็มวันทำให้ร้อนมากค่ะ โอกาส การขยายเมนูเพิ่มเมนูพิเศษหรือเครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ การขยายสาขาให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง อุปสรรค การแข่งขันจากร้านคาเฟ่อื่นๆ การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมลูกค้า สถานการณ์เศรษฐกิจค่ะ
การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายคงที่คือค่าเช่า ค่าพนักงาน ค่าค่าการตลาดค่ะ จ่ายเดือนละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ต้นทุนผันแปรต่อน้ำหนึ่งแก้ว มีต้นทุนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อแก้วค่ะ ราคาเริ่มต้นต่อแก้วแก้วละ ห้าสิบ บาท รายได้ต่อเดือนประมาณเดือนละ หกหมื่น บาทค่ะ ส่วนจุดคุ้มทุนนะคะจะได้ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้วต่อเดือนค่ะ
เน็ตยังไม่ขึ้นอ่ะนะ
กลยุทธ์ในด้านทำเลที่ตั้งนะคะ มีข้อดีคือเป็นที่บรรยากาศดีที่ตรงนี้ห่างไกลบ้านเรือนทำให้สามารถใช้เสียงดังได้ มีเพลงให้ฟัง มีพื้นที่ทั้ง outdoor และ indoor ค่ะ ส่วนข้อเสียคือคนสัญจรไม่มากเท่าในชุมชน ร้านมีขนาดเล็ก มีพื้นที่จำกัดที่นั่งไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าค่ะ ส่วนสไตล์การออกแบบร้านเป็นสไตล์มินิมอลผสมผสานกับวินเทจ มีการคุมโทนสีของร้านเป็นสีขาวน้ำเงินค่ะ
ส่วนการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์ยอดขาย ห้า เดือนย้อนหลังนะคะ
พูดไปเลยพูดเลย
ยอดขายประมาณ สามแสน บาทค่ะ คาเฟ่มีช่วงขายใน สาม เดือนที่ผ่านมา เดือนธันวาคม สี่หมื่นห้าพัน เดือนมกราคม สี่หมื่น ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ หกหมื่น ค่ะ การหาค่าเฉลี่ยอย่างง่ายสามคำเวลายอดขายของเดือนมีนาค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการขายก็จะเป็นช่วงฤดูกาลค่ะ ช่วงวันหยุดเทศกาล ความนิยมของเมนูเครื่องดื่มหรือขนมก็แล้วแต่ในช่วงเวลาค่ะ
ต่อเลยฟิล์มมันไม่ขึ้น
การวางแผนโครงการนะคะ การรับออเดอร์ การเตรียมออเดอร์ การทำออเดอร์ แล้วก็การเสิร์ฟค่ะ
หน่อยทำไมมันต้องเป็นชาเฟ่
ก็มันขายชา แล้วมันผสมกับคาเฟ่ไปด้วย มันก็เลยเป็นชาเฟ่
ฮอตชาฟี่เหมือนคนพูดไม่คล่องเลย
ใช่
ขอแชร์ที่ตามหน่อย
เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน รู้สึกยังไงบ้างคะ present เสร็จ
โล่งมากค่ะ
ไหนเรามอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวันนี้เราอะไป present ออกมา พูดภาษาโคราช <laughs> ไป present ออกมา แล้วเราก็ตื่นเต้นมากเลย เน็ตช้ามากเลย
เราจะมานำเสนอร้านฮอปชาเฟ่นะคะ
เน็ตช้ามากเลยทุกคน
ฮอปชาเฟ่คือ
อาจารย์ไม่เห็นสไลด์เราส่งนะ
แฟรนไชส์ชานมไข่มุกนะคะที่มีจุดเด่นในเรื่องของรสชาติที่นุ่มนวลในราคาเพียงยี่สิบบาทนะคะฟรีไข่มุกด้วยในราคาที่โดนใจ
เสียงคลิปเราก็เบามากเลย
และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะคะทำให้ลูกค้าทุก
พูดว่าอะไร ตื่น
รู้สึกยังไง
ท่านต่างติดใจและเลือกชานมฮอปชาเฟ่เป็นส่วนหนึ่งในทุกๆวันค่ะ
ตื่นตื่นเต้นมาก
Business Model Canvas นะคะ
เพราะว่ามินไม่มาช่วยตอบคำถาม
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือนักเรียน นักศึกษาและวัยทำงานที่ต้อง
เราก็ไม่รู้
การเครื่องดื่มในราคาที่ย่อมเยานะคะคนที่ชื่นชอบชานมไข่มุกและเครื่องดื่ม
อาจารย์ถามอะไรก็จำไม่ได้แล้วคำถามนะ
ทำไมถึงจะไม่รู้
หวานนะคะ นักลงทุนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจแฟรน
ยืนอยู่ด้วยกัน
ฟิล์มไงฟิล์มก็ยืนข้างแข
ไชส์ในราคาประหยัดนะคะ ช่องทางการเข้าถึงลูกเข้าถึงลูกค้านะคะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายฟิล์ม
ร้านแฟรนไชส์สาขาต่างๆ รสชาติหลากหลายมีเมนูให้เลือกเยอะทั้งนม
รู้สึกยังไง
ทั้งชานม ชาผลไม้และเครื่องดื่มอื่นๆค่ะ เข้าถึงง่ายมีสาขาทั่วประเทศและใช้แพลตฟอร์ม
รู้สึกอย่างไร เออ
Delivery ค่ะ
สึ
ลงทุนง่ายคืนทุนเร็ว
ละ
ระบบ
ไม่
แฟรนไชส์ต้นทุนสมแต้ม
แกล้งเอิญดิ
และมีการตอบสนองลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ การวิเคราะห์ SWOT นะคะจุดแข็งราคาถูกเข้าถึงง่ายนะคะ
มินดูสวยมากเขา
แฟรนไชส์ลงทุนต่ำ คืนทุนเร็ว มีเมนูหลากหลาย มีระบบสนับสนุนแฟรนไชส์นะคะ
เห็นหน้าเขาไหมเนี่ยเอาไหม
จุดอ่อนนะคะคือมีการแข่งขันสูง ต้นทุนวัตถุดิบผันผวนนะคะ มีคุณภาพ
เอิญ
คุณภาพอาจจะแตกต่างกันในแต่ละสาขานะคะ
เอิญทำฟิล์มทำไม
พึ่งพาทำเลที่ตั้งสูงค่ะ โอกาสนะคะ
ดราม่า
ตลาดชานมไข่มุก
ในส่วนการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ
ทุกคน มีคน องค์ลงค่ะทุกคน
ต้นทุนคงที่นะคะอยู่ที่ ห้า บาท ค่ะอยู่รอดค่ะ กลยุทธ์ในด้านทำเลที่ตั้งนะคะ เลือกทำเลที่เหมาะสมเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดึงดูดลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ และจะสร้างยอดขายให้กับทางร้านด้วยค่ะ ปัจจัยสำคัญในการเลือกทำเลนะคะ ใกล้โรงเรียน ใกล้มหาวิทยาลัย ลูกค้าหลักนะคะ จะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาค่ะ ศูนย์การค้านะคะ ศูนย์การค้าตลาดนัดจะมีผู้คนพลุกพล่านอยู่ตลอดค่ะ ใกล้อาคารสำนักงาน จับกลุ่มพนักงานออฟฟิศที่ต้องการเครื่องดื่มในช่วงพักกลางวันค่ะ การเข้าถึงง่าย มีที่จอดรถ ใกล้รถไฟฟ้าหรือป้ายรถเมล์ค่ะ ต้นทุนค่าเช่าเหมาะสม ค่าเช่าไม่สูงเกินไป จนทำให้ต้นทุนธุรกิจเพิ่มขึ้นค่ะ
กินบักบอก บักกอกบ่แบ่งไผ ฝากถึงบักเอิญฝากถึงบักเอิญกินบักกอกบ่แบ่งมัน
การพยากรณ์ของ Hop Cafe นะคะ
อื
เป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้
ม
Hop Cafe วางแผนธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในด้านยอดขายการจัดซื้อวัตถุดิบและการ
ฝากถึงบักแคฝากถึงบักแคกินบักกอกบ่แบ่งมัน
บริหารพนักงานค่ะ
อืม
ปัจจัยมีที่มีผลต่อการพยากรณ์ของ Hop Cafe นะคะ มีหลายด้านค่ะ เช่น เทรนด์สะเทรนด์ของตลาดชานมไข่มุก
ฝากถึงไผอีก
พฤติกรรมของผู้บริโภคตามฤดูกาล และ
ฝากถึงน้องแคฝากถึงน้องแค
การขยายสาขาใหม่และการโปรโมทร้านผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
กินบักกอกบ่แบ่งมัน อ๊ะเผ็ด
ควบคุมต้นทุนและลดความผิดพลาดเพิ่มประสิทธิภาพในการขยายสาขาและบริหารแฟรนไชส์
กินบ่แบ่งมิน
รักษาคุณภาพสินค้าและบริการบริการให้ได้มาตรฐานค่ะ ต่อไปนะคะเอ่อเชิญรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะ
กินบักกอกบ่แบ่งมัน บ่แบ่ง บักอันนั้น ปิดดีกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับธุรกิจ
ปิดคลิปดีกว่า
เอส เอ็ม อี ในเขตมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันค่ะ นั่นก็คือธุรกิจฮอปชาเฟ่ค่ะ
ทุกคน
สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะ
วันนี้ลาไปก่อน
พอดีว่าอยากจะสอบถามว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้คืออะไรคะ
ใครชอบคลิปนี้ก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ ก็ขอแค่มาดู
ก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
แล้วก็กดติดตามด้วย
แล้วก็มองว่าธุรกิจขายน้ำมันเป็นธุรกิจที่
อย่าลืมกดติดตาม สิ่งที่ขายไม่ได้ มองทำไม
ขายง่าย ขายคล่อง แล้วก็
มองทำไม
มันเข้าถึงง่ายเนาะ เพราะว่าราคา ยี่สิบ
มองทำไม
ด้วย แล้วก็มันเป็นแบรนด์ที่คนเข้าถึงอร่อย
อย่ามองมันอาย ปิดคลิปแล้วค่ะ ทุกคนดูไอ้นี่ ฟิล์มเจ้าทำอะไร
ฟิล์มฟิล์มเต้นฟิล์มเต้น
ฟิล์มเต้นแล้วเร็ว
เฮ้ยวันนี้วันเกิดฟิล์มไงเพื่อน
เอ อโอ้ยหรือว่าเขาฉลองให้ฟิล์ม
เกิดฟิล์มฉลองให้ฟิล์มเอาเลยฟิล์มเลย
เนี่ยเขาเจ้าแห่ฉลองวันเกิดให้ฟิล์ม
ดีไหมแสงดีไหมเนี่ยแสงดีไหม
ดี
หนูจะกลับบ้านแล้ว เบรกเบรกเบรกขัดขัดขัดสวัสดีค่ะหนู
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนมั่วบายมั่ว
ปิดคลิปปิดคลิป
ค่ะอย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเพื่อนหนูด้วยนะคะ VitaMinny คลิปคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะมั่ว